ท่านประธานรัฐสภา ที่เคารพ กับผมนายอดิศร เพียงเกษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผมขออนุญาตใช้คำว่างงนะครับงองูสองตัว ว่ารัฐสภาแห่งนี้ มาถกเถียงเรื่องที่กำลังพูดกันได้อย่างไร ที่นี่เป็นสภาผู้แทนราษฎร และวุฒิสภา เรียกว่าสภาผู้แทนตัวเป็นตัวแทน เรามาสงสัยอำนาจ ของตัวจริงครับ ซึ่งเราไปจำกัดความเขาบอกว่าเป็นคนนอก ท่านประธาน ท่านเรียนรัฐศาสตร์ ผมเรียนนิติศาสตร์เรียนรัฐธรรมนูญเหมือนกัน หัวใจของรัฐธรรมนูญ ที่ผมเรียนมา รัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่ที่มาตราสามครับ มาตราสามระบุไว้ว่า อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย โดยไม่ได้แยกแยะว่าคุณรับราชการหรือคุณเป็นราษฎรหรือเป็นผู้แทนหรือเป็นผู้ทานหรืออะไรทั้งสิ้น ถือว่าเป็นปวงชนชาวไทย เรามาทำหน้าที่แทนตัวจริงคือประชาชนที่เลือกเรามา พอ มีจังหวะที่จะให้ตัวจริงมาทำงานร่วมกันกับผู้แทนเราเนี่ยกลับมีปัญหา ผมเห็นด้วย แม้จะขัดกับมติของเสียงข้างมากก็ตามแต่เป็นความรู้สึกจิตวิญญาณ ของนักกฎหมาย ของคนที่เรียนรัฐธรรมนูญมา การตั้งกรรมาธิการในวาระที่สองเนี่ย กฎหมายทั่วไปเขาก็ตั้งคนนอกกันได้ทั้งนั้นนะครับ กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ย เราต้องยอมรับข้อจำกัดของพวกเรากันเอง ที่มาเป็นสส หรือแม้กระทั่งสว ท่านมีข้อจำกัดในความสามารถของท่านในแต่ละด้าน ไม่ได้เหาะเหินเดินอากาศเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง เขาจะมาเป็นกรรมาธิการวิสามัญในวาระที่สอง เขาอาจจะเก่งกฎหมายมหาชนหรือมีเป็นผู้ที่มีชื่อเสียง อยากจะมาช่วยทำรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญในวาระที่สอง ให้มันรอบคอบให้มันรัดกุม สมกับตัวจริงกับตัวแทนมาทำงานร่วมกัน เมื่อเป็นดังที่ผมอภิปราย เมื่อ ร่างรัฐธรรมนูญผ่านไปในวาระที่สองใครเป็นคนตัดสินครับคราวนี้ ใครเป็นคนพิพากษาสูงสุดในรัฐสภาแห่งนี้ เขาก็เอาสสสวนี่แหละครับเอาตัวตัวจริงซึ่งเราเรียกว่าคนนอกได้ออกไป พวกนี้ไม่ได้ตัดสิน อำนาจจริงๆมันอยู่ที่พวกเราอยู่ดีเขามาช่วยทำงานเนี่ยนับว่าบุญแล้ว ท่านกรรมาธิการเสียงข้างมากครับ ลองกรุณาทบทวนสักนิดดีไหมครับ อย่าดูถูกอำนาจซึ่งเป็นเจ้าของจริงๆอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยเลยครับ ผมอยากให้ที่ประชุมแห่งนี้แม้จะมีมติของวิปอะไรก็ช่างโปรดตั้งสติสักนิดหนึ่งว่าเรากำลังท้าทายอำนาจของคนที่เป็นเจ้าของอำนาจที่แท้จริง ไปปิดกั้นให้คนนอกซึ่งเป็นเจ้าของที่แท้จริงมาเป็นกรรมาธิการมาทำรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันขัดข้องตรงไหน มันมีกฎหมายขัดข้องไหมเขาถามว่าไม่ต้องขัดข้องไม่มีขัดข้อง แล้วไม่ไม่มีขัดข้องมันก็เปิดช่องให้เขามาทำงานร่วมกันดังที่ผมกราบเรียนครับ จึงอยากให้กำลังใจ พวกเรานะครับอาจจะคิดช้าอาจจะคิดทันไม่ทันแต่ผมคิดว่าวาระนี้เป็นการให้เกียรติ เป็นการ ให้เกียรติสูงยิ่งต่อผู้ที่ก่อกำเนิดอำนาจที่เรามีหน้าที่มาทำแทนเขาคืออำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย จึง เห็นด้วยกับ กรรมาธิการเสียงข้างน้อยนะครับที่อยากจะเปิดโอกาสให้คนนอกมา ที่เราเรียกว่าคนนอกมาเป็นกรรมาธิการในวาระที่สองในกฎหมายรัฐธรรมนูญ จะเป็นบุญคุณอย่างยิ่งต่อระบอบประชาธิปไตยครับ ขอกราบขอบพระคุณสหายรักครับ